เทรนด์ติดพลาสเตอร์ใต้ตาตามเจนนี่แบล็คพิงค์ที่ไปงานแฟชั่นโชว์ตอนนี้ก็คือมาแรงมากๆ วันนี้ฝนก็เลยจะพามาทำผมแต่งหน้าตามเจนนี่เลยค่ะ ฝนบอกเลยว่าลุคนี้ออกมาก็คือน่ารักมากๆเลย ขั้นแรกเลยนะคะ เราจะมัดผมครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ อาจจะไม่ถึงกับครึ่งทั้งหมดเนาะประมาณ 15% ของผมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะหยิบผมมาช่อซ้ายขวาแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมามัดรวมกันตรงกลางแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วเราจะทำแบบนี้นะคะ ลงไปประมาณ 4 ช่อเนาะเห็นไหม แล้วเราก็จะหยิบผมช่อซ้ายขวานะคะ แล้วก็นำมามัดตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกช่อหนึ่งก็จะทำเหมือนกันเลย หยิบผมช่อซ้ายขวาแล้วก็เอามามัดแบบนี้เลยนะคะ เป็นทรงง่ายๆ แต่ว่าออกมาน่ารักมากๆเลย ตรงท้ายทอยนะคะ เราจะไม่รวบไปทั้งหมดนะ แล้วเราก็จะปล่อยไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะแบ่งผมมาช่อหนึ่งแล้วก็นำมาเปียนะคะ เป็นการเปียแบบปกติเลยนะคะ ไม่ต้องซับซ้อนอะไร แต่ว่าเราจะเหลือปลายผมนะคะ ไว้เยอะนิดนึงเนาะ แล้วเราก็จะหยิบช่อผมนะคะ ตรงกลางเห็นไหม แล้วก็จะนำมาเปียเหมือนกันนะคะ เป็นการเปียแบบปกติเลย เปียลงไปเรื่อยๆ จนสุดปลายผมได้เลยค่ะ ลุคที่ได้มันจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน หาโบสีขาวๆนะคะ มาติดตาม reference ของเจนนี่ได้เลยนะคะ ลุคที่ได้ก็จะคือออกมาแบบสวยหวานคุณหนูตามสไตล์เจนนี่แบล็คพิงค์มากๆเลยค่ะทุกคน แล้วเวลาถ่ายรูปออกมานะก็คือน่ารักสุดปังเก๋มากๆเลย เจนนี่เขามีไฝบนคิ้วนะคะ ฝนก็เลยเอาอายไลเนอร์เนี่ยมาจุดตามเพื่อความเหมือนเข้าไปอีกค่ะ ใครอยากผมเป๊ะเหมือนเจนนี่แบล็คพิงค์นะคะ ขาดไม่ได้เลยคือมาสคาร่าผมของ mali นะคะทุกคน ตัวนี้ใช้ได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายทุกเพศทุกวัยทุกสีผม เพราะไม่มีส่วนผสมของกาวไม่มีส่วนผสมของซิลิโคน ไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดอาการแพ้เกิดสิวขึ้นเลยค่ะ ลุคที่ได้ก็จะออกมาแบบนี้เลยค่ะ เป็นลุคที่ทำแล้วออกมาแบบดูคุณหนูสวยหวานสวยแพงหรูหราแบบน่ารักมากๆเลย นอกจากผมจะเป๊ะหน้าจะเป๊ะแล้วนะคะ เคล็ดลับผิวตัวกระจ่างใสของฝนนะก็คือ 2 ตัวนี้เลยค่ะครีมทับทิมนะคะจาก mali คอสเมติกนะคะ ทุกคนตัวนี้เป็นสารสกัดจากทับทิมนะเผยผิวกระจ่างใสเร่งด่วนถึง 6 เท่า ใครที่มีปัญหารักแร้ดำคอดำขาหนีบดำก้นดำหรือตรงไหนดำนะคะ ทาเข้าไปได้เลยเพราะทาตรงไหนขาวตรงนั้นจริงๆค่ะ ฝนใช้คู่กับสครับทับทิม mix berry นะคะ ทุกคนคือใช้คู่กัน 2 ตัวนี้เห็นผลเร็วเห็นผลดีงามมากๆเลย นอกจากนั้นนะคะ ผิวหน้าฝนก็จะเลือกใช้กันแดดของ mali คอสเมติกเลยใช้มาหลายปีหมดมาไม่รู้กี่ร้อยหลอดแล้วค่ะทุกคนพอออกกี่แดดหน้าก็ไม่มีหมองคล้ำเลย